อิ่มเอม พ่อมีของขวัญเซอร์ไพรส์ด้วย
ไหน
อยากรู้ป่ะอะไร
โอเค นี่ป๋าเดินลงมาอย่างเมื่อยบอกเลย
เดี๋ยวไว้พ่ออาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าห้องพาไปดู โอเคไหม
โอ้ยโอเค
ไม่ใช่อันนี้ อ่ะดูดิอันนี้อะไร
อยากเลยตอนนี้เลยค่ะ
อันนี้คืออะไร
ที่แต่งหน้าที่หนูเลือก
ไหนพ่อดูสิ เครื่องแต่งหน้าที่หนูเลือกใช่ไหม พ่อมีอีกอันหนึ่งไม่ใช่อันนี้ พ่อมีอีกอันหนึ่งไม่ใช่อันนี้
เอาไหนเขาไปดูเลย
พ่อไม่บอกเอาไว้เดี๋ยวพ่ออาบน้ำเสร็จแล้วค่อยไปดูกัน โอเคไหม
พ่อที่ปัดแก้มอยู่ไหนอ่ะ
โอเคไหม
ที่ปัดแก้มอยู่ไหน
โอเคไหม
แต่ที่ปัดแก้มล่ะ ที่ปัดแก้มใช้อันไหน
และนี่คืออะไร
เซ็ตที่แต่งหน้า
ชอบไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร
พ่อจ๋าไปช่วยหนูเก็บหน่อยนะของแรกหน่อย
ถ้าให้พ่อช่วยเก็บหนูก็ไม่ต้องได้ของเซอร์ไพรส์
เนี่ย
อยากได้ของเซอร์ไพรส์ไหม
อยากได้
ก็ไปเก็บของเล่นข้างนอกซะ เร็วๆเข้า แล้วรีบเข้ามา
แต่เนี้ยให้พ่อ
ถ้าพ่อช่วยพ่อก็ไม่ให้ของเซอร์ไพรส์
แต่ถ้าพ่อช่วยหนูหนูก็ตาแต่ยามช่วย แต่ถ้าพ่อไม่ช่วย หนูก็จะไม่ยอม แล้วจะทำชุดพ่อขาทุกอันเลย
งั้นหนูก็ไม่ต้องเอาของเซอร์ไพรส์
ก็พ่อไม่ได้เก็บช่วยหนู ถ้าพ่อเก็บช่วยหนูปันนี้แล้ว
ไปเก็บของเล่นเร็ว แล้วเดี๋ยวพ่อจะให้ดูของเซอร์ไพรส์เร็วเข้า ไป
แต่ถ้าพ่อไม่ยอมแบบนี้ หนูก็จะนอนไปอย่างนี้
อดไปสมน้ำหน้า
ถ้าหนูตื่นมาหนูก็จะทำจานของพ่อไปหมดให้มันแตก
ก็ไม่ต้องได้อะไรเลย
ก็พ่อเนี่ยไอ้รู้ว่าทำของมันรู้ของหนู เป็นยังไงกับสุดพ่อ แล้วพ่อก็ไปอยู่กับหนูหนูก็จะเป็น
ไม่บอก
ขอดูก่อนก่อนมันตัวอะไรอ่ะ หนูเคยเห็นว่าชีสเบลเคยตลกอ่ะ นี่มันตัวอะไรอ่ะ กระบองเพชรพุทธ อยากได้อันนี้มานานแล้ว มันต้องประกอบยังไงอ่ะพ่อ
พ่อบอกให้ไปเก็บของเล่นก่อน
แค่รู้
อยากได้หรือเปล่า
พ่อจ๋าทำไม พ่อทำไมมันมีตัวกระบอกอันนี้ด้วยอ่ะ พ่อเถอะถ้าหนูพูดนะ มันต้องพูดตามแน่ๆ ขอหนูแกะได้ดูหน่อย
ไม่ได้
แค่ดูแบบ
เอาคืนพ่อก่อนแล้วไปเก็บของเล่น
มันแค่ดูแค่กอง แค่ดูกอง
ไปเก็บของเล่นแล้วเดี๋ยวจะให้ไป ไปเร็วๆ
แต่พ่อก็อยาก
เก็บเร็วๆเข้า แล้วมันจะใส่ได้เหรอเนี่ยทำไมกล่องมันเต็มหมดแล้วอ่ะ
มันเยอะเกินอ่ะสิต้องเทออกใส่ใหม่เอาเอาไว้ตรงนี้ก่อน
อ้าวแล้วมันรื้อออกมาได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้หนูเป็นคนเยอะ คนลื้อคนเดียวนะคนเนี้ย
อ้าวแล้วไม่เก็บไม่ได้อ่ะ
มันเยอะเกินไปอ่ะ
งั้นก็เอาไปขาย
แม่เอา อ๋อมีแค่นี้ก็พอ แล้วตัวส่วนอันเนี้ยเอาไปขาย
เขาก็สา เขาก็สารภาพนะว่ารื้อคนเดียวเลยวันเนี้ย
พวกนี้เอาไปขายกว่า
อืมรื้อคนเดียวเลยแต่มันเยอะเกิน
ไปขายด้วยก็เล่นของใหม่ของใหม่ต้องเล่น ไปขายทุกอันเลย
ถ้าไม่ขายของเก่าก็ไม่ต้องเอาของใหม่เล่นสิ
ฮะ
ถ้าไม่ขายของเก่าออกไปก็ไม่ต้องมีของใหม่เล่น ไม่งั้นมันก็เต็มอ่ะสิ
ฮะอะไรนะ
ต้องขายของเก่าออกไปก่อนถึงเอาของใหม่เข้ามาเล่นได้ ไม่งั้นก็ของมันก็เต็มหมดอ่ะสิ
ได้เลย
นะงั้นพ่อเข้าห้องนอนดีกว่า
เอาไปเล่นแล้วนะ เล่นรอ
อืมเดี๋ยวหลน
เอาเล่นเลย เพราะว่าเล่นเลยนะ
ไม่เอาแต่งหน้าค่ะ มันเลอะ ไม่เอาเข้าที่นอน
เดี๋ยวไว้เล่นข้างนอกส่วนอันแต่งหน้า มีใครอยู่ไหม
ได้ไหม
หึ
วิ่งไปหยิบเสื้อให้แม่ตัวนึงปะที่เป็นเสื้อเจียวยาวอ่ะ ที่อยู่ตรงตะกร้าเหลืองอ่ะ
ไม่ใช่นะมาตู้พ่อ
ตู้แม่อยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ตู้พ่อ
เปิดได้หรือยัง ไม่เอาใช่ไหมของเซอร์ไพรส์เนี่ยหึอิ่มเอม เอาหรือเปล่า
เอา
พูดเพราะๆสิลูก
แกะแล้วนะ
ถามแม่สิมันคืออะไร
มันคืออะไร
เอมเล่นเป็นหรือเปล่า
แม่รู้เหรอ
เล่นเป็น
พูดก็ไม่เพราะพ่อบอกว่าไม่ต้องฝึก
เล่นเป็นค่ะ
แกะดีๆ เดี๋ยวขาด ให้แม่ช่วยแกะปะ อย่าดึงขาด
เอ๊ะนี่ไป
มันจะพังก่อนไหมเนี่ย
ตลกอ่ะ นิ่มมากปลาเขาเป็นนแบบหนูกลัว
กลัวอะไรอ่ะ
ให้พ่อทำให้
มีไฟด้วยน่ากลัว ไม่ต้องทำแบบ
อ่ะ
ไม่ต้องต่อหมัวก่อนไหนไหมอะ
มันมีไฟอยู่แล้ว
แต่มันต้องต่อหมวก
ก็ใส่หมวกไปสิ
ใส่ไม่ได้
อะไรของเราฮะ
ทำอะไรได้ มันตาแป๋วอะ
ตาแป๋ว
ตาแป๋วตาโตเหมือนหนูอะแหละ
มันต้องชาร์จแบตไหมอ่ะ
มันมีไฟอยู่แล้วลูก
แล้วมันมีแบตไหมอ่ะไม่ไฟชาร์จไหม
ก็มันมีไฟมีแบตอยู่ไง
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้ว
แตงถือสิอ่ะ
เอานะไม่อยาก
โยนทำไมอ่ะ
กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
ตลก ทำไมอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
เขาพูดตามหนู
ไม่เอาหนูกลัว
เอาว่ะ
หนูกลัวไม่หนูไม่ชอบไม่เอาอ่ะหนูไม่ชอบชอบหน่อยอยากให้มันหนูไม่ อะไรอ่ะ เออเอออิ่มเอมอิ่มอิ่มเอมกระบองเพชรเต้นได้เอ็มกระบองเพชรเต้นได้
อ้าว
พ่อบอมหนูยิ้มหนูแย้มด้วย แล้วก็กระบองเพชรไปด้วย แล้วก็มีไฟ แล้วก็มีแม่ตาหนูกลัวหนูไม่อยากอ่ะ
ก็วางไว้ดิอ่ะ
อะตุกตี
เอาวางไว้บนขอบที่นอนไป
อะกะดิกากะตะกะดีกะตะกุกาตุกาปาจีปาติกาเกอร์
นายอยากเล่นอ่ะไม่กล้าจับ
มากอตะกองแม่มันไม่พูดแล้วอ่ะปาติกาทำไมอ่ะ
หนูพูดไกลไปหรือเปล่า เสียงมันไม่เข้าอะลูก
ลูกกาจิตา
ไปพูดใกล้ๆสิ
ทำไม ไม่เอาหนูกลัว
กลัวไหมอ่ะ
เออ
เขาก็เป็นใส่ฐานดิ๊กๆตามหนู
ก็หนูกลัว
กลัวเลยล่ะ
ก็หนูกลัวตา
ไม่เห็นน่ากลัวเลย ดาบพิฆาตอสูรน่ากลัวกว่าอีก
หนูกลัวตา
ทำไมอ่ะ
แล้วใส่แว่นดำไหม เอาแว่นดำให้เขาใส่ไหม
ตาเขาก็เป็นกระดุมเนี่ยลูก
เออ
หนูไม่ชอบอ่ะ หนูไม่ชอบแม่ออกไป
ให้หนูร้องเพลงดิ
อาเจออีจ้าอีจ้าดัดการสูแล้วก็พ่อวาม แม่เอาไป เอาไปวางตรงที่นอนแม่หนูกลัว
เอาตกลงเอาไม่เอาเนี่ย
หนูกลัว
ไม่เอาใช่ไหม เอาหรือเปล่า
กลัว
ตกลงเอาไม่เอา
หนูกลัวแต่หนูไม่กล้าจับแต่หนูเอาหนูกลัว
เอ้า อะไรนะ กลัวไม่กล้าจับแต่เอา
อ่ะแล้วโทรศัพท์แม่อะแม่จะเปิดเพลงให้เขาเต้นไง
เออ
โทรศัพท์แม่หนูเอาไว้ไหนล่ะลูก
เอาโทรศัพท์แม่ไว้ไหน
หนูกลัว
เอาเอาเพลงมาเปิดให้เขาเต้นไป เอา
อิ่มเอมเอาโทรศัพท์แม่ไว้ไหนอ่ะ
หนูกลัว
ก็โทรศัพท์แม่ไว้ไหนล่ะ
ก็ไม่เออเอาโทรศัพท์มาเปิดมา เดี๋ยวจะดูว่าเขาเต้นไง
หนูกลัว
อิ่มเอมโทรศัพท์แม่ล่ะลูก
แล้วก็จับเองสิ
ก็เมื่อกี้ตัวเองเอาไว้ไหนอ่ะ
หนูกลัว
หนูเอาโทรศัพท์ไว้ไหนล่ะ
หนูกลัวอีแกหนูไม่กลัวหนูกลัวจับอ่ะ
แล้วโทรศัพท์แม่ไปไหนแล้วเนี่ย
อืมแล้วโทรศัพท์แม่เหรอ อะไรอ่ะ
โทรศัพท์แม่หนูเอาไว้ไหน
หนูก็เอาไว้ตรงนั้นนั่นแหละหนูกลัว เอากันไว้ให้มันไม่เดินไงไม่เดินใส่หนูอ้าย
เนี่ยแม่จะเปิดเพลงให้เขาเต้นแล้วหนูเอาโทรศัพท์ไปไหน
หนูกลัว
เอามาไว้ที่พ่อก่อนเอาโทรศัพท์ให้แม่มา
อืม
โทรศัพท์อยู่ไหน
เอาโทรศัพท์แม่อยู่ไหน
อย่ากลัว
อันเนี้ยเดี๋ยวแม่เปิดเพลง
หนูกลัว
กลัวอะไรไร้สาระเหรอลูก
มาตะตกอ่ะไม่กลัวปลาทังโกเลยอ่ะ มันเหมือนปลาโขอ่ะชักอะไรเอลเอลหรือเปล่า
เหมือนปานังโก
อายกลัวทำไมมันตาแบบขนาดนั้น
เนาะก็มันเป็นกระบองเพชรตาแป๋ว
พ่อทำไมพ่อมีช็อกโกแลตทำไมมีช็อกโกแลตติดตัวด้วย เออ มันเป็นผมนี่นะ
หืมมันชื่ออะไรเนี่ย ให้เขาชื่ออะไร
เขาชื่อกระบองเพชร
อืม
ผมชอบสียาว แม่ไม่ร้องเพลง
อิ่มเอมเต้นเหมือนเหมือนกระบองเพชรดิ
แต่นะ
เอาเต้นเหมือนกระบองเพชรดิ
ยืนที่แม่ดึงกางเกงขึ้นให้เกงหลุดก้นแล้วเนี่ยเออ
ไหนกระบองเพชรก็ใส่ไง
ลุกขึ้น
เอ้าเกงหลุดอีก
อะไร
เกงหลุด
เอาเต้นงั้นเหรอ
ได้
พอยัง
จะยอมเสียงดาเนียนแต่ก็โก
ไม่ไม่นี่เลยเหรอ
มันทำไมมันกระบองเพชรแปลกๆอะ
เอาลองเอาใกล้ๆเอาวางไว้บนโทรศัพท์
ไม่เอาอะ
แม่จะดูเขาเต้นหรือเปล่าไง
อืม
มันเปิดเพลงอะมันเต้น มันมีเพลงในตัวเองอะ
มันเต้นนี่ไงมันจำอยู่
ไม่เรากดถ้าเรากดค้างมันจะบันทึกไงบันทึกแล้วมันก็จะเต้นไงมันก็มันเต้นเวลามันพูดไง
ไอ้น่ารักอะ
มันร้องได้ด้วยอะ
อืม
เอา
อัดโก
กำลังดูมันวิ่งอยู่นะ
ตลก ตัวเองตลก พ่อตลก
ตกลงให้ชื่ออะไร
ให้มันชื่อว่ากระบองเพชรอาเหยออาเหยอมันชื่อเอลซ่าดีกว่า เอลซ่า เอลซ่า เอลซ่าทำไมเอลซ่าไม่พูดอะเอลซ่าปากกดกะอัดโกมันไม่เอาอะ
ตกลงโอเคไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย
เอา
โอเค งั้นพ่อปิดนอนแล้วนะ
ตลกอะ
ตลกอะไรอะ
โอเค ปิดไฟนอนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บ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  อิ่มเอม พ่อมีของขวัญเซอร์ไพรส์ด้วย
ไหน
อยากรู้ป่ะอะไร
อ่าโอเค นี่ป๋าเดินลงมาอย่างเมื่อยบอกเลย
เดี๋ยวไว้พ่ออาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าห้องพาไปดู โอเคไหม
โอ้ขอให้ขอโอเค
ไม่ใช่อันนี้ อ่ะดูดิอันนี้อะไร
อยากเลยตอนนี้เลยค่ะ
อันนี้คืออะไร
ที่แต่งหน้าที่หนูเรียก
ไหนพ่อดูสิ เครื่องแต่งหน้าที่หนูเลือกใช่ไหม พ่อมีอีกอันหนึ่งไม่ใช่อันนี้
ตรงนี้มีบ้านลม
พ่อมีอีกอันหนึ่งไม่ใช่อันนี้
เอาไหนเขาไปดูเลย
นี่เดินลงมาแล้วก็จะเจอศูนย์โอ้มีสายไหม
พ่อไม่บอกเอาไว้เดี๋ยวพ่ออาบน้ำเสร็จแล้วเราค่อยไปดูกัน โอเคไหม
ตรงนี้มีเทมโพลีน
พ่อที่ปัดแก้มอยู่ไหนอ่ะ
โอเคไหม
ที่ปัดแก้มอยู่ไหน
โอเคไหม
แต่ที่ปัดแก้มล่ะ ที่ปัดแก้มใช้อันไหน
และนี่คืออะไร
เซ็ตที่แต่งหน้า
ชอบไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร